สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับธูปเทวะนะคะวันนี้อาจารย์ก้อยจะมาดูดวงให้กับทุกๆท่านด้วยศาสตร์ของธูปนะคะพร้อมเลขนำโชคด้วยค่ะ ก่อนเข้าสู่การทำนายนะคะมาดูกันรอบที่แล้วนี้ธูป ในวันใดที่เข้าบ้างนะคะ รอบที่แล้ววันที่1มิถุนายนอาจารย์ก้อยให้ของวันจันทร์นะคะ944588ค่ะ แล้วก็วันพุธกลางคืนนะคะ ให้832798ค่ะก็เข้าทั้งบนและล่างเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ยิปซีพลังจักรวาลนะคะรอบที่แล้วอาจารย์ก้อยให้เด่น0รอง5ก็ไปเข้าตัวรองนะคะเข้าเลข5ค่ะ ในวันอังคารอาจารย์ก้อยให้702นะคะถ้าตัดเล่นก็ได้นะคะ มาดูต่อที่ เลขโสรถพารวยนะคะรอบที่แล้วอาจารย์พงศกรให้3467มา1ตัวนะคะก็เข้าทั้ง4และ7นะคะจับคู่ให้ด้วยนะ เลขบทนี้นะคะอาจารย์พงศกรให้247นะคะรอบนี้มา3ตัวเลยเข้า2เข้า4และเข้า7ด้วยค่ะ สำหรับเลขจักรราศีนะคะอาจารย์พงศกรให้5678นะคะ มา1ตัวพร้อมเลข เด่นเลขเด่นอาจารย์พงศกรให้6กับ7มา1ตัวนะคะก็เข้าแถว7ค่ะ ส่วนเลขเด่นที่ให้5 6 7 8เนี่ยเข้าถึง2ตัวก็คือเลข5และเลข7นะคะ มาต่อกันที่เลขโสรถพารวยค่ะเลขโสรถพารวยอาจารย์พงศกรให้3 4 6 7นะคะเข้า7และเข้า4นะคะจับคู่ให้ด้วยนะคะท่านใดอยากได้เลขโสรถพารวยนะคะต้องเข้าไปในที่ LINE แอดนะคะ @pp2456 นะคะ เข้าไปแล้วทักสติกเกอร์ก่อนนะพอใกล้ๆถึงวันที่1และวันที่16อาจารย์พงศกรจะเปิดคำขอให้ทั่วโลกเลยนะคะพร้อมกันนะคะ หรือสแกนที่ QR code ที่ท้ายรายการก็ได้นะคะ มาดูกันนะคะว่าวันอาทิตย์เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นี้นะคะต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้อารมณ์หงุดหงิดค่อนข้างที่จะง่ายนะอารมณ์สวิงขึ้นสวิงลงค่อนข้างที่จะง่ายแต่ข้อดีก็มีนะคะสำหรับคนที่สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำเนี่ยต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เซนส์มีเซนส์มาแรงบางท่านเนี่ยมีโชคลาภได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือจากการเดินทางการงานถือว่าดีค่ะ มียิ่งคนที่ทำทางออนไลน์หรือค้าขายเนี่ยจะเจอช่องทางดีๆเกี่ยวกับโลกออนไลน์เนี่ยให้ทำไปเลยนะคะการเงินเนี่ยยังหามาด้วยความเหน็ดเหนื่อยหรือภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะความรักยังใช้ได้อยู่นะคะแต่ว่าการพูดการจาเนี่ยต่างคนต่างพูดจาแรงกันใส่เข้าหากันเนี่ยมันจะไม่เกิดผลประโยชน์อะไรเลยไม่เกิดข้อดีอะไรเลยนะคะค่อยๆพูดค่อยๆจากันคนวันอาทิตย์ให้ระวังเกี่ยวกับสุขภาพนะคะระบบน้ำระบบเลือดเลือดลมเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้รู้สึกว่าต่อมน้ำตาแตกง่ายนะโชคลาภบอกแล้วนะคะจะได้จากการเดินทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ส่วนเลขนำโชคของคนเกิดวันอาทิตย์ได้แก่ 2485 43 ค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะคะสำหรับคนเกิดวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าจะง่วนอยู่กับงาน คือมีงานอะไรก็ให้ทำไปถือว่าดีการเงินจะมีไหลเข้ามาเรื่อยๆนะคะเอื่อยๆก็จริงแต่ก็ถือว่าดียังไม่ได้เสียอะไรนะคะสำหรับคนเกิดวันนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าคนรักคู่ครองเนี่ยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เป็นจังหวะดีๆของคนรักคู่ครองที่จะสร้างหลักปักฐานได้นะคะสำหรับบางคนนะคะที่มีความขยันหมั่นเพียรแต่บอกก่อนว่าคนรักคู่ครองเนี่ยช่วงนี้มาเจาะแจ๊คนเกิดวันนี้มากไม่ได้นะวันนี้คนเกิดวันนี้วันจันทร์เนี่ยจะค่อนข้างหงุดหงิดง่ายช่วงระหว่างนี้นะคะ สุขภาพให้ระมัดระวังเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารช่องท้องนะคะ โชคลาภ มีนะคะสำหรับคนเกิดวันนี้จะได้ก็จะได้จากตัวเองหรือได้จากงานที่ทำเนี่ยค่ะ เลขนำโชคได้แก่ 786148 ค่ะ คนเกิดพุธกลางวันนะคะสำหรับคนเกิดพุธกลางวันช่วงระหว่างนี้คนเกิดวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ความคิดค่อนข้างที่จะเยอะบางคนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าสมองเนี่ยเดินช้าประมาณแบบนี้ทำอะไรก็แล้วแต่ช่วงระหว่างนี้รู้สึกอยากเก็บตัวอยู่เงียบๆนะคะการงานถือว่าดีอยู่นะคะยังมีงานไหลมาเข้ามาเรื่อยๆนะคะ การเงินยังถือว่าดีอยู่นะคะยังมีเงินไหลเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะสำหรับคนรักคู่ครองเนี่ยช่วงระหว่างนี้ต้องบอกก่อนแล้วว่า พอกับถ้าคนใดที่ทำงานร่วมกับคนรักคู่ครองถือว่าดีจะจับมือกันทำไปช่วยกันหาเงินได้นะคะแต่ต้องเขาเรียกว่าต้องเบาๆกันในการพูดการจานะต่างคนต่างแรงอยู่นะคะคนเกิดวันนี้ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพระวังจะเจ็บป่วยบอกก่อนเลยว่าสุขภาพเนี่ยไม่ดีบางคนเนี่ยมีเกณฑ์ถูกของแหลมของคมทิ่มแทงนะคะหรือจะถ้าเป็นเบาหน่อยก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับโรคเส้นปวดเมื่อยนะคะกระดูกเส้นเอ็นข้อต่อนะคะ คนเกิดวันนี้มีโชคไหมมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอาจจะได้ยินเป็นเสียงหรือว่าฝันก็ได้ค่ะ เลขนำโชคนะคะ299147ค่ะ พุธกลางคืนนะคะสำหรับคนเกิดวันนี้ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เป็นคนมีเสน่ห์ไปไหนก็มีคนอุปถัมภ์นะคะถือว่าเป็นโอกาสดีๆจังหวะดีๆสำหรับคนเกิดวันนี้อีกวันหนึ่งแต่ในเรื่องของงานมันไม่เป็นอย่างนั้นสิเรื่องของงานเนี่ยอาจจะต้องมีปัญหาอาจจะต้องเข้าไปแก้ไขไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะหรือมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานยุ่งๆเข้ามาให้ปวดตับเล่นประมาณนี้นะคะการเงินยังหาได้อยู่นะสำหรับคนเกิดวันนี้เงินยังไหลมาเทมาได้อยู่นะคะ คนรักคู่ครองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าทำงานอยู่ด้วยกันหรือค้าขายยังจับมือกันไปได้ถือว่าดีแต่พูดกัน2คำเถียงกัน3คำเนาะประมาณแบบนี้นะคะคุยกันน้อยหน่อยปัญหาจะได้น้อยนะคะคนเกิดวันนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจะเป็นอะไรช่วงนี้เนี่ยระบบลมจะเยอะในร่างกายนะคะให้ แก้ปัญหาโดยการ ขอพรไหว้พระราหูหน่อยขอพรเกี่ยวกับสุขภาพนะคะระวังเกี่ยวกับโรคระบาดด้วยคนเกิดวันนี้อย่าไปในที่เสี่ยงหรือมีจุดเสี่ยงประมาณนี้นะคะโชคลาภมีไหมมีโชคลาภนะคะคนเกิดวันนี้ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือได้จากได้ยินจากเสียงหรือมีคนมาบอกนะคะหรือขอจากเด็กก็ได้นะคะจะมีโชคลาภค่ะ เลขนำโชคได้แก่140488ค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะช่วงระหว่างนี้คนเกิดวันพฤหัสบดีให้ระมัดระวังเห็นเด่นชัดเลย1อันดับแรกเรื่องของสุขภาพนะคะ ระวังเจ็บป่วยนะคะตัวคุณหรือจะมีเรื่องเดือดร้อนเนี่ยวิ่งเข้ามาหาคุณเขาเรียกว่าต้องอยู่นิ่งๆให้เหมือนกบจำศีลนะช่วงระหว่างนี้จะมีเรื่องเข้ามาฉะนั้นอยู่เงียบๆจะดีกว่าเรื่องจะได้ไม่วิ่งเข้าหาตัวนะคะ การงานเป็นยังไงการงานเนี่ยยังง่วนคนวันนี้ยังง่วนอยู่กับงานนะแต่เงินเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าช่วงระหว่างนี้กว่าจะได้มาเนี่ยช่างลำบากยากเข็ญเหลือเกินทำมากเท่าไหร่มันก็เหมือนกับได้มาน้อยแต่ก็ยังดีนะคะที่มันไหลเข้ามาคือได้ด้วยความยากลำบากนั่นเองนะคะคนรักคู่ครองเนี่ยบางคนเนี่ยช่วงระหว่างนี้คนรักคู่ครองเอาอกเอาใจเยอะก็จริงแต่คนเกิดวันนี้บางคนถ้านิสัยดั้งเดิมของคนรักคู่ครองเนี่ยเป็นคนจุกจิกจู้จี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นช่วงระหว่างนี้คุณหงุดหงิดอยู่แล้วก็ต้องบอกเขาค่อยๆค่อยๆคุยกันนะจะได้ไม่มีปัญหากันอย่างที่บอกไปแล้วระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะระวังเจ็บป่วยเกี่ยวกับระบบ ลำไส้ แล้วก็โรคระบบภายในนะคะรวมไปถึงริดสีดวงทวารด้วยนะคะ เห็นว่าคนเกิดวันนี้บางท่านมีเกณฑ์ที่จะเป็นแบบดับเบิลไม่ได้เป็นอย่างเดียว <laughs> เป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนั้นด้วยประมาณแบบนี้นะคะโชคลาภไม่มีนะคะสำหรับคนเกิดวันนี้แต่ว่าถ้าคนเกิดวันนี้ท่านใดมีประกันเนี่ยมีสิทธิ์ได้เคลมประกันนะคะ เลขนำโชคค่ะได้แก่182639ค่ะ คนเกิดวันศุกร์นะคะคนเกิดวันนี้ช่วงระหว่างนี้เขาบอกว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพศตรงข้ามนะในเพศเดียวกันก็ได้นะคะช่วงระหว่างนี้บริหารเสน่ห์ดีหน่อยนะคะแต่การงานเนี่ยต้องบอกก่อนเลยจะเจอแต่เรื่องยุ่งๆแล้วมีปัญหาบางคนเนี่ยงานเนี่ยอาจจะต้องไปแก้ไขไปต้องไปจัดการรื้อทั้งระบบ จัดการใหม่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของงานหรืออาจจะได้งานที่ไม่ดีมาทำให้ก่อเกิดปัญหาตามหลังนั่นเองนะคะ การเงินเป็นยังไงการเงินเห็นเลยว่าการเงินรั่วนะคะวันศุกร์วีคนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะเงินได้มาเท่าไหร่ก็หมดนะคะคนรักคู่ครองช่วงระหว่างนี้พูดเก่งจังเลยเนาะบางคนเนี่ย ถ้าค้าขายด้วยกันก็ถือว่าดีนะคะช่วยกันจับมือกันคือถ้าคนเกิดวันศุกร์เนี่ยมีแฟน ช่วงระหว่างนี้บอกแล้วเรื่องงานของคุณอาจจะมีปัญหาให้แฟนอยู่หน้าร้านแทนแล้วกันเนาะพยายามอย่างนี้ประมาณแบบนี้ให้สับเปลี่ยนกันแล้วจะมีบรรยากาศที่ดีขึ้นนะคะ สุขภาพของคนเกิดวันนี้ให้ระวังเรื่องการปวดศีรษะปวดหัว ช่วงบริเวณหัวถ้าท่านใดเนี่ยมันเหมือนกับเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอนะคะช่วงระหว่างนี้โชคลาภมีน้อยจังเลยเนาะ ซื้อมากถูกกินนะซื้อน้อยอาจจะได้นะคะคนเกิดวันศุกร์ เลขนำโชคได้แก่86 65 57ค่ะ คนเกิดวันเสาร์นะคะสำหรับคนเกิดวันนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหน่อยนะท่านใดที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับความดัน หัวใจนะคะให้เรามาระวังด้วยละกันดูแลให้ดียาทานครบไหมนะคะไปตามหมอนัดไหมนะคะสำหรับคนเกิดวันนี้ยังง่วนอยู่กับงานอยู่นะคะการเงินดีค่ะยังไหลเข้ามาอยู่แต่การใช้จ่ายเนี่ยมักจะจ่ายไปกับบุตรหลานหรือการดูแลผู้อื่นนะคะโดยเฉพาะเพศหญิงเนี่ยจะเสียเงินไปกับเพศหญิงค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะคะคนรักคู่ครองเนี่ยยังอยู่ใกล้ตัวบางคนทำงานด้วยกันเนี่ยถือว่าดีนะคะช่วยกันทำงาน แข่งขันดีนะคะช่วงระหว่างนี้สุขภาพบอกไปแล้วเรามาระวังเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับความดันด้วยนะคะสำหรับคนเกิดวันนี้นะคะถ้าเป็นรอบนี้จะเป็นเยอะให้รีบจัดการดูแลนะคะโชคลาภมีนะคะสำหรับคนเกิดวันนี้เด่นชัดเลยมีโชคลาภแต่ถ้าจะดีมากยิ่งขึ้นให้คุณขอพรจากพระราหูค่ะไหว้พระราหูนะคะแล้วจะเสริมดวงให้มันปังปังปังขึ้นไปเลย เลขนำโชคได้แก่59 15 79ค่ะ ทำนายดวงครบกันไปแล้วนะคะทั้ง8วันนะคะ และพร้อมด้วยเลขนำโชคนะคะก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะคะสำหรับงานของพระราหูอาจารย์พงศกรจะจัดงานในวันอาทิตย์ที่ 27 มิถุนายน 2564 นี้ท่านใดสนใจที่จะ เข้าร่วม พิธีนะคะบวงสรวงพระราหูย้าย พระราหูกลางราศีนะคะก็ทักทายเข้ามาได้ค่ะมีค่าใช้จ่ายท่านละ999 บาทแต่บอกก่อนรอบนี้จะเป็นอนุญาตฝากรายชื่ออย่างเดียวเท่านั้นนะคะด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยไม่สะดวกที่จะให้มาร่วมงานนะคะเราก็เป็นลักษณะฝากรายชื่ออาจารย์พงศกรอ่านองค์การทุกรายชื่อให้เหมือนกันหมดนะคะดูผ่านไลฟ์สดค่ะ สังเกตไหมอาจารย์จะให้ความสำคัญ เกี่ยวกับงานของ1งานไหว้ครู2งานพระราหูเนี่ยขาดไม่ได้เลยทีเดียว คือเรามีความเชื่อเรามีความศรัทธาว่าท่านเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภ นะคะในมุมที่ดีนะคะมุมที่เสียเนี่ยท่านก็เป็นเทพเจ้าแห่งอุปสรรคและปัญหาฉะนั้นเราไหว้ขอพรท่านเกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาหรือ เรื่องต่างๆอุบัติเหตุเพศภัยตอนนี้โรคระบาดยังไม่จบนะคะก็ต้องบอกว่าอาจารย์เนี่ยไหว้ท่านทุกวันเลยต้องบอกว่ากลัวค่ะกลัวมากแต่ก็ไหว้ท่านนะคะแต่เราก็ต้องมีความระมัดระวังดูแลตัวเองด้วยนะคะท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะคะ ท้ายนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆคนนะคะในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคค่ะสวัสดีค่ะ